อ่าะครับมาถึงอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสุภาวดีเป็นโรคสะเก็ดเงินเป็นเป็นโรคยังไงครับผมผมไม่ไม่คือมันเป็นเหมือนมันจะเป็นเหมือนยุ่งกัดอะค่ะเป็นเม็ดเล็กเล็กเลเป็นผื่วเป็นผื่นแล้วมันก็ไม่รู้สาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไร แล้วคือตอนแรกมันเป็นแค่นิดๆหน่อยๆก็ไปหาหมอเเป็นป็นส่วนไหนบอกได้ไหมเป็นที่ขาค่ะเหมือนแบบยุงกัดอะไรอย่างเงี้ยแต่เอ๊ะทำไมมันแบบทายากก็ไม่หายก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลโรคผิวหนังอะค่ะคือหมอก็บอกเลยว่าเออคุณคือคุณเป็นสะเก็ดเงินนะแต่ว่าคุณต้องทําใจนิดนึงว่าคือโรคเนี้ยมันไม่มียารักษาอะค่ะคือเป็นโรคที่คุณหมอก็ยังรักษาไม่ได้ยังไม่ ยังไม่มียาที่จะรักษาโรคเนี่ยเราหายเหมือนเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยคือมันมท่านบอกไหมครับว่ามันมันมีสาเหตุมาจากอะไรคือตอนนี้ที่เขาค้นพบน่าจะเป็นเกี่ยวกับกรรมพันธ์กรรมพันธ์ความเครียดที่ที่ที่มเป็นอยู่แล้วก็แอลกอฮอลจะจะจะมีส่วนแม่แอลกอฮอลด้วยแอลกอฮอลที่ดื่มใช่ทุกอย่างที่มันมีส่วนผสมของแอลกอฮอลค่ะอ๋อฮะแล้วก็เลยหลังจากนั้นก็แบบคือหมอเขาให้ไปพบจิตแพทย์เลยนะคะเพราะว่ามัน เขาก็บอกให้ดูรูปเลยว่าเนี่ยอันนี้คือขั้นรุนแรงนะมันเป็นอย่างนี้คือมันเป็นทั้งตัวเลยนะคะซึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยมันเราไม่ถึงมันลามด้วยใช่ค่ะคือมันจะเป็นที่ผมคือมันจะเป็นสะเก็ดหลุดออกมาอแต่ว่าบางทีมันก็หายไปครับหลังจากนั้นก็จะเป็นที่ตัวครับเป็นที่ตัวเป็นตุ่มๆแต่บางทีมก็เริ่มจากเล็กๆก่อนคือหมอบอกว่าหมอบอกตรงๆว่าไม่ได้หมายความว่าหมอจะให้ยาแล้วมันจะหยุดอยู่แค่ตรงนี้นะ มันไม่ได้หยุดนะเดี๋ยวบางทีมันก็อาจจะลามไปขึ้นอยู่กับคนแล้วก็ไม่บอกด้วยว่าจะไปขึ้นตรงไหนใช่ค่ะดีไม่ไดีขึ้นหน้าขึ้นตาได้หน้าบางคนเขาก็ขึ้นตากับของเหมียวว่าเหมียวไม่ขึ้นไงค,ะค่ะมันขึ้นแต่แต่แค่ตัวกับผมนงคะแต่ขึ้นที่แค่ขา,ขากันบนแล้วโอ้โหแล้วหลังจากนั้นดิคะ่ะพอผ่านไปได้ปีสองปีคือหาหมอมาตลอดมันก็เป็นเป็นหาย,หายจนถึงรุนแรงสุดคือเมื่อปีสองปีที่แล้วคือเป็นทั้งตัวค่ะเป็นแบบ คือมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะคือคือเวลาหายเนี่ยมันจะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคือมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วแขนขามันเป็นเม็ดเต็มตัวไปหมดเลยเป็นตุ่มๆเหมือนมอีสุกอใสัยอะค่ะเหม,ม,มือนอีสุกอใสยัยแดงๆแ,แล้วเอ,อ,เอาเราบางทีแบบคือข้างหลังอะคะ่ะมันจะขึ้นข้างหลังแล้วมันจะแตกคือกลางคืนเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่าเราปเป<ว>็น์พาดไหมัมันก็คลายๆนะคะคล้ายๆลมคันไหมครับ โรคที่ที่ที่คุณสุภาวดีเล่ามาเนี่ยคือเป็นกรรมพันธุ์หรือว่ามีสาเหตุจากอย่างอื่นด้วยไหมครับอาจารย์คือถ้าหมอวินิจฉัยแล้วว่าเป็นเสะเก็ดเงินน่ะนะคะคือเสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นโรคกรรมพันธุ์เท่านั้นนะคะมาจากกรรมพันธุ์เท่านั้นไม่ติดต่อคะ่ะไม่ติดต่อะะไม่ติดต่อทีนี้เป็นกรรมพันธุ์เนี่ยจะเป็นมากเป็นน้อยขึ้นอยู่กับรับมาเท่าไหร่ ได้มรดกมาเท่าไหร่ได้รับมรดกมาเท่าไหร่ไม่มีใครเป็นเลยค่ะแต่แต่ว่าไม่รู้ว่าก่อนอาจจะบรรพบุรุษสูงๆไปอีกหลายหลายหลายทอดนะคะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้คือถ้าญาติพี่น้องในขณะนี้ไม่มีใครเป็นก็แปลว่าบรรพบุรุษที่สูงขึ้นไปอีกสองสามขั้นตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นท่านเจ้าคุณนตว่าน่าจะเป็นท่านเจ้าคุณแต่ว่าคือคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยนะคะ ไม่ต้องตกใจว่ามันรักษาไม่หายมันรักษาไม่หายจริง,รงๆเพราะมันเป็นกรรมพันธุ์ก็ไม่ต้องตกใจ้ะคะอาจารย์ขอบคุณมากเลยนะอาจารย์บอกไม่ต้องตกใจเลยเพราะมันไม่หายนะฮะแต่เราควบคุมได้ไงคะ oh. เราควบคุมอาการทุกอย่างได้น้องบอกว่ากินเหล้ามันเห่ใช่ไหมฮะครับเครียดมันก็เห่ใช่ไหมฮะนอนน้อย <od> <n oy> อากาศเย็นมันก็เห่ นอนน้อยมันก็เห่กินของหมักดองมันก็เห ở, ่เราก็ต้องเลี่ยงพวกนี้ให้หมดสเก็ตเงินเป็นเรื่องที่ผมมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ตอบคำถามคนไม่ค่อยจะได้บางคนใช้แล้วดีขึ้นครับในระยะเวลาไม่กี่วันบางคนใช้แล้วดีขึ้นในเวลาสองสามสัปดาห์บ,บางคนใช้ยิ่งใช้ยิ่งขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประการแรกทีเดียวอย่างที่ผมบอกมันมีแฟกเตอร์ที่มันทําให้มันมีแปรเปลี่ยนไปหลายแฟกเตอร์ประการที่สองผมว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่สะเก็ดเงินหรือสะเก็ดเงินมันมีหลายประเภทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึงทีนี้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าเขาช่วยรักษาสะเก็ดเงินจริงๆแล้วอย่างที่ถ้าเราเข้าใจว่าสะเก็ดมันเป็นโรคของ ภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันในตัวแล้วปัจจุบันเนี้ยก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นจริงๆผมก็เพิ่งจะเข้าใจเมื่อเร็วนี้เองครับกรณีของยาสมุนไพรที่กินที่มันเห่ขึ้นมามากขึ้นผมเชื่อว่าเป็นปริยาการกระตุน<อ>้น ts17 แล้วก็มันไม่มีตัวมากดครับ<อ>เพราะฉะนั้นก็ก็ถ้าหากใช้ได้ผลแต่ก็อยากว่านะครับ จะไม่จะไม่หายนะฮะก็คงใช้ไปเรื่อยๆนะครับก็พยายามที่จะดูแลตัวเองแล้วเราก็ควบคุมได้อย่างที่อาจารย์น,นํำภายพูดควบนะค,คุมไปเรื่อยๆได้นะฮะค,คือจริงๆแล้วคือหลังจากที่คือแต่ก่อนเนี่ยมันเครียดมากเครียดโลง่งนะอะเครียดที่มันเป็นเอ๊ะทำทำไงมันถึงจะหายก็เลยบอกก็ทําใจแล้วกันไหนๆมันก็ไม่หายมันก็ไม่หายแล้วบก็คือหมอบอกว่า คิดซะว่าเขาจะเป็นเพื่อนเราอไปจนตายออนี่ก็เลยบอกว่าหนูไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้อ่ะแหมเพื่อนชั่วๆอย่างครบทั้งหลายคนเลยโลกก็ครบไว้สักโลกหนึ่งไม่ก็อยาอ่าไปคิดมากนะหนูไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้อ่ะก็ต้องทําใจอ่ะยังไงมันก็ยังไม่มียารักษาเ,ออกเราก็เลยเออหลังจากนนั้นก็ไปออกกําลังกายแต่ช่วงที่ออกกําลังกายไปฟิตเนสไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยกําเริบอะไรขึ้นมาแล้วค่ะแล้วก็แบบ ไปวัดไปไปทําบุญสบายใจสบายใจแบอย่าไปคิดมากมันทําให้หันหน้านคนดีอะค่ะบลกนี้ก็ไม่ใช่มีคนดีสักทีเดียวนะฮะมันก็เลยบอกว่าเออมันก็อยู่ได้นานโดยที่จนปัจจุบันนี้ก็ประมาณสิ่ห้เดือนแล้วอ่ค่ะที่มันไม่ไม่ไม่ขึ้นใหม่มนอยู่ที่ใจจริงๆอะค่ะบางอย่างปรงให้ได้นะฮะก็ปรงแล้วเนี่ยบวดชีเลยฮะ คือคงไม่ใช่โปรงอะนะคะคือเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับเขาอย่างมีความสุขครับคือเราเป็นโรคอะไรก็ตามบางโรคเนี่ยมันไม่หายอย่างคนเป็นโรครูมาตอยเนี่ยเราต้องรู้จักว่าจะควบคุมให้มันอยู่กับเราอย่างมีความสุขได้ยังไงอันนี้ก็เหมือนการสะเก็ดเงินเนี่ยเราต้องเรียนรู้ว่าเราต้องอยู่กับเขาอย่างมีความสุขอย่าให้เขาเห่อขึ้นมานะที่น้องบอกว่าตากแดดแล้วดีขึ้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่จําเป็นนะคะ เราจะต้องเจอแดดอยู่เป็นประจำเวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยนอนอาบแดดได้ตามตามระเบียงอะนะฮะแต่ตอนนี้เย็นนะคะไม่ดำสิเอาเอาแดดตอนเช้ากับแดดตอนเย็นเอาดำหรือจะเอาเหอะเธอต้องเลือกเอาสักอย่างหนึ่งแหละหรือจะว่าเหอแบบดำๆเออเอานะ นะครับก็ค่อยๆปรับตัวนะครับอย่างที่อาจารย์ทั้ง3ท่านได้เรียนนะครับว่าอยู่กับโรคคุยกับเขานะครับอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับแบ่งปันกันบ้างนะฮะนะฮะก็บแบ่งปันโรคอะคะแบ่งอะไรนะรบแบ่งปันโรคหรือแบ่งปันหมายถึงคุยกับโรคที่เราเป็นอ,อยู่ฮะนะฮะ,ะแล้วก็อยู่กันอย่างสมดุลนะฮะอ่าแล้วรับขอเชิญผมให้กับทั้งสองท่านตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ